คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าซื้อเตียงหรือเปล่าครับ คำคำนี้เนี่ยคุณอาจจะเคยได้ยินหรือว่าใช้ได้บ่อยในสถานที่ที่ไม่ใช่ที่ของคุณ โดยเฉพาะการซื้อเตียงที่โรงพยาบาลหรือว่าตามโรงแรมต่างๆอะไรทำนองนั้น แต่ถ้าหากคุณฟังเรื่องราววันนี้ที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ย คุณอาจจะได้ความรู้ใหม่ๆว่าการซื้อเตียงมันอาจจะใช้ไม่ได้ผลกับบางสถานที่ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณน้ำตาลครับ เรื่องที่คุณน้ำตาลเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องในตอนที่เขาได้สอบเข้าได้ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ของงดบอกสถานที่แล้วกันนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ตรงนั้นเนี่ยก็ยังมีคนอยู่เนาะ หมายถึงห้องพักห้องนั้นครับยังมีคนอยู่ แล้วคุณผู้ฟังก็น่าจะเห็นจากหน้าปกคลิปแล้วใช่ไหมครับ ว่าเรื่องราวในวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับหอใน แล้วก็เตียงในหอในแห่งนั้น คุณน้ำตาลเองเขาบอกว่าเขาไม่รู้นะครับว่าการที่ตัวเขาได้เจอเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ย มันเป็นเพราะว่าตัวเขาเองดวงซวยหรือเปล่า เพราะว่าทั้งหอที่เขาเคยอยู่มีคุณน้ำตาลเจอแค่คนเดียว แถมคนที่อยู่ในหอร่วมร้อยคนเนี่ย ทำไมถึงแจ็คพอตมาออกที่คุณน้ำตาลก็ไม่รู้ ที่แทงหวยเนี่ยดันไม่ได้ถูกแบบนี้ซะอย่างนั้น คือแบบนี้ครับคุณผู้ฟังในวันที่ตัวเขาย้ายเข้าไปอยู่หอในวันแรก ทางเจ้าหน้าที่ส่วนงานการดูแลหอพักเนี่ยเขาก็จะเป็นคนมาดูแลนักศึกษาที่เข้ามาใหม่ครับ คืออยู่คอยอำนวยความสะดวกต่างๆในการย้ายของเข้าหอ และที่มันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าที่มหาลัยแห่งนั้นเขามีวันที่ย้ายออกเข้าหอที่ระบุช่วงเวลาเอาไว้อย่างชัดเจน มันอาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อไม่ให้คนที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่รบกวนคนที่มาอยู่ก่อนหน้านั้นอะไรทำนองนั้นละมั้งครับ คือคนที่มาอยู่ใหม่กับอยู่เก่าเนี่ยปกติบางที่เนาะคือเขาจะเป็นแบบหอในเฉพาะปีหนึ่งแต่ว่าสถานที่แห่งนั้นครับคือมหาลัยแล้วก็หอในแห่งนั้นเนี่ยนักศึกษาที่เคยอยู่ก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่สามารถอยู่ในหอในได้หมดเลยครับแล้วแต่ว่าเขาต้องการจะย้ายออกตอนปีไหนแล้วทีนี้ไอ้วันที่คุณน้ำตาลเขาย้ายเข้าหอเนี่ยตัวเขาดันมาสายครับเพราะว่ารถของคุณพ่อคุณน้ำตาลยางแตกอยู่บนทางด่วนและหลังจากยางแตกเนี่ยก็ดันเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นมาอีก คือมันมีรถขับมาชนท้ายรถพ่อคุณน้ำตาลอีกทีนึงครับ กลายเป็นว่าในวันนั้นคุณน้ำตาลเองต้องรอทั้งประกันรถยนต์แล้วก็ต้องรอร้านยางด้วย และเพราะเหตุผลแบบนี้เนี่ยแหละมันเลยทำให้กว่าคุณน้ำตาลจะเดินทางมาถึงหอ เวลาตอนนั้นก็ปาเข้าไปหกโมงกว่าเข้าให้แล้ว คือมันเลยเวลาในการย้ายเข้าแล้วก็เลยเวลาที่ทางหอเขากำหนดให้เข้าแล้วครับพี่เจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่หน้างานเนี่ยตอนที่คุณน้ำตาลไปถึงพี่เขาก็เตรียมตัวกลับบ้านกันหมดแล้วแต่พอคุณน้ำตาลมาล่วงเวลาแบบนั้นพวกพี่เขาก็เลยต้องมาอยู่เคลียร์ห้องให้คุณน้ำตาลใหม่ แล้วคุณน้ำตาลเองก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่เขาวางแผนกันยังไงครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าพอคุณน้ำตาลขนของขึ้นไปถึงห้องปุ๊บ ห้องที่คุณน้ำตาลได้อยู่เนี่ยดันไม่มีเตียงนอนซะอย่างนั้น คือมันมีแต่เตียงของรูมเมทคุณน้ำตาลแค่เตียงเดียวครับคุณผู้ฟัง โดยที่พวกพี่ๆเขาก็ให้เหตุผลว่ามันมีคนสละสิทธิ์แล้วก็ไม่ได้ลงทะเบียนเข้าหอพัก พวกพี่เขาก็เลยจัดเตียงเอาไว้ไม่พอ หรือไม่ก็เทอมที่แล้วเนี่ยมันมีเตียงชำรุดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เหตุผลตรงนี้ครับคุณน้ำตาลเองเขาบอกว่าเขาเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะว่าพวกพี่ๆที่เขาดูแลเรื่องเกี่ยวกับหอพักเนี่ยเขาเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา แต่จนท้ายที่สุดพี่เขาก็ไปหาเตียงให้ได้ โดยที่พี่เขาบอกครับว่าเตียงที่เอามาให้เนี่ยมันเป็นเตียงเก่าที่ถูกเก็บอยู่ในโกดังเก็บของ พี่เขาเห็นว่าเตียงเนี้ยมันถูกวางอยู่ตรงนั้นหลายปีแล้ว แล้วเตียงมันก็ยังสภาพดีอยู่ น่าจะเอามาใช้งานได้อยู่นั่นแหละ ซึ่งในตอนนั้นคุณน้ำตาลเองก็ไม่ได้มีทางเลือกอะไรมากมายครับ เพราะว่าตัวเองมาช้าที่สุดในหอพักเลย ครั้นจะท้วงแล้วก็ขอเปลี่ยนเตียงก็เกรงใจพวกพี่ๆเขา เพราะว่าเวลาในตอนนั้นกว่าจะเคลียร์กันลงตัวก็ค่ำแล้วครับคุณผู้ฟัง คือมันเลยเวลางานของพวกพี่ๆเขาไปแล้ว คุณน้ำตาลเองก็เลยได้แต่ยอมรับเตียงเก่าๆเตียงนี้ โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้เลยว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องหลอนเรื่องแรกในชีวิตของคุณน้ำตาลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเพราะว่าเตียงเตียงนี้เนี่ยแหละ การอยู่หอพักของคุณน้ำตาลครับคุณผู้ฟัง คุณน้ำตาลเนี่ยเขาจะมีรูมเมทอยู่คนหนึ่ง เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน แต่ว่าเรียนอยู่คนละคณะ เพื่อนของคุณน้ำตาลคนนี้เขาชื่อว่าคุณยิ้มครับ คุณน้ำตาลและคุณยิ้มเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันในหอพักแห่งความหลอนนี้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง คุณยิ้มเขาก็เล่าให้ฟัง คุณยิ้มเขาบอกว่าเขาจะบอกหลายวันแล้ว ไม่รู้ว่าตัวน้ำตาลเองเนี่ยรู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองนอนดิ้น ซึ่งในตอนที่คุณน้ำตาลได้ยินสิ่งที่คุณยิ้มบอกแบบนั้นเนี่ย ตัวเขาเองก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวเขาเข้าใจว่าปกติแล้วตัวเองเป็นคนนอนไม่ดิ้นครับ เป็นคนที่นอนสงบเสงี่ยมเจียมตัวมากๆ คุณน้ำตาลก็เลยไม่รู้ว่าพอมานอนแปลกที่แบบนี้แล้วตัวเองดิ้นหรือเปล่า คุณยิ้มเขาบอกว่ากลางดึกของทุกคืนเลย เตียงคุณน้ำตาลมันจะสั่น เตียงมันสั่นแล้วก็โคลงเคลงไปโคลงเคลงมาเหมือนกับว่าคุณน้ำตาลนอนกระดิกขา แล้วทีนี้เตียงของหอพักเนี่ยมันจะเป็นเตียงเหล็กครับคุณผู้ฟัง ด้วยอายุการใช้งานมานานแสนนานของเตียงเนี่ยมันก็เลยทำให้พวกสลักเตียง หรือไม่ก็น็อตอะไรต่อมีอะไรของเตียงเนี่ยมันหลวมไปหมดแล้ว เวลาคุณน้ำตาลนอนพลิกตัวหรือว่าขยับตัว เตียงมันก็จะมีเสียงเอี๊ยดอาร์ตออดแอดตามธรรมชาติของเตียงเก่า ซึ่งในวันนั้นเนี่ยคุณน้ำตาลเองก็ได้แต่ขอโทษขอโพยเพื่อนไปครับ เพราะว่าตัวเขาเองไม่รู้จริงๆว่าตัวเองเป็นคนนอนดิ้น จนกระทั่งพอมาถึงวันหยุดในตอนที่คุณน้ำตาลเองกลับมานอนที่บ้าน ตัวเขาก็เลยลองไปนอนห้องพี่สาว นอนเตียงเดียวกันเลยนะครับคุณผู้ฟัง แล้วมันก็แปลกเพราะว่าพี่สาวคุณน้ำตาลเขาบอกว่าคุณน้ำตาลเนี่ยนอนปกตินะไม่ได้นอนดิ้นอะไรเลย แล้วการกลับบ้านในวันหยุดครั้งนั้นของคุณน้ำตาลเนี่ยคุณน้ำตาลก็กลับไปนอนบ้านถึงสามวันเพราะว่าการกลับบ้านในครั้งนั้นมันเป็นวันหยุดยาวครับแล้ววันหยุดยาวทั้งสามวันนั้นคุณน้ำตาลก็นอนห้องพี่ทั้งสามวันเลยแล้วเขาก็ไม่ได้นอนดิ้นทั้งสามวันเลยด้วยคุณน้ำตาลเองก็เลยมั่นใจครับว่าการที่เตียงของหอพักตัวเองสั่นแบบนั้นบางทีมันอาจจะไม่ใช่เพราะว่าตัวเขาเองนอนดิ้นก็ได้ แล้วหลังจากนั้นมันก็เกิดเรื่องขึ้นอีกครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้คุณน้ำตาลเองมั่นใจเลยว่าหอพักของเขาต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอนเพราะว่าในเช้าวันหนึ่งคุณผู้ฟังคุณน้ำตาลเขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าของหอพักตัวเองเนี่ยแหละแล้วตอนที่เขาตื่นเขาก็เดินไปเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะอาบน้ำทำธุระส่วนตัวก่อนไปมหาลัยคุณน้ำตาลครับเขาดันมีความรู้สึกว่าทำไมวันนี้ตอนตื่นขึ้นมาหัวตัวเองเนี่ยมันเหนียวๆคุณน้ำตาลก็เลยเอามือตัวเองไปลูบหัวดูปรากฏว่าที่หัวของเขามันมีเหมือนกับว่ามันมีอะไรเปียกๆมีอะไรแฉะๆเมือกๆเหมือนกับว่ามันมีน้ำอะไรสักอย่างหยดมาใส่หัวตัวเขาตอนเขานอนหลับแล้วมันก็แปลกนะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าพอคุณน้ำตาลเดินกลับไปดูที่หัวนอนเนี่ยที่หัวนอนมันดันแห้งสนิทหมอนเหมือนอะไรก็ไม่ได้เปียกตามหัวเลยสักอย่าง ยิ่งไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับคือในเช้าวันนั้นเนี่ยพอตัวเขาผมเปียกๆใช่ไหมคุณน้ำตาลเขาก็เลยถือโอกาสสระผมซะเลยตอนสระผมมันก็ปรากฏว่าคุณน้ำตาลเนี่ยผมร่วงค่อนข้างที่จะเยอะครับคุณผู้ฟังแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเรื่องนี้มากนะครับจนกระทั่งเขาเดินทางไปเรียนที่มหาลัยแล้วทีนี้ห้องเรียนของเขาในวันนั้นเนี่ยมันดันเป็นแบบโดมครับมันจะเป็นตำแหน่งนั่งคล้ายๆกับโรงภาพยนตร์ครับคุณผู้ฟังโดยที่อาจารย์ผู้สอนเนี่ยท่านก็จะยืนอยู่ด้านล่างสุดของโปรเจคเตอร์ เพื่อนของคุณน้ำตาลที่นั่งอยู่ตำแหน่งด้านหลังของเขาก็ดันเห็นว่าผมด้านหลังของคุณน้ำตาลเนี่ยมันดูแปลกๆเพื่อนเขาก็เลยถ่ายรูปให้คุณน้ำตาลดู ซึ่งพอคุณน้ำตาลดูรูปที่เพื่อนเขาถ่ายหัวตัวเขาเองให้ดูจากด้านหลังปรากฏว่าผมด้านหลังของคุณน้ำตาลเนี่ยมันแหว่งมันแหว่งเหมือนกับว่ามันโดนหนูแทะหรือว่าตัวอะไรสักอย่างมากัดผมจนผมแหว่งเป็นรอยเห็นชัดเลย ซึ่งในตอนที่คุณน้ำตาลเห็นสภาพของรูปหัวตัวเองนี่คือตัวเขาแทบจะกรี๊ดเลยจนคุณน้ำตาลเองต้องเอาเรื่องผมตัวเองเนี่ยมาคุยกับคุณยิ้มคุณยิ้มคนที่เป็นรูมเมทนอนห้องเดียวกันเนี่ยแหละครับคุณน้ำตาลเขาถามคุณยิ้มไปว่าเมื่อคืนตัวเขาเองนอนดิ้นหรือเปล่าคือตัวเขาพยายามจะหาสาเหตุครับว่าเมื่อคืนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับหัวเขากันแน่แต่คุณยิ้มเขาดันบอกว่าตัวเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาใส่หูฟังนอนครับ แล้วพอเพื่อนเขาพูดแบบนั้นคุณน้ำตาลเองก็เลยเล่าเรื่องที่เจอให้กับเพื่อนฟังตั้งแต่เช้าตั้งแต่เรื่องของตัวเขาผมเปียกตอนนอนเลย ซึ่งพอคุณยิ้มเขาฟังสิ่งที่คุณน้ำตาลพูดจบคุณยิ้มเขาก็พูดขึ้นมาเขาถามคุณน้ำตาลว่าเชื่อเรื่องการซื้อเตียงไหม คุณยิ้มเนี่ยเขาพูดพลางชี้นิ้วไปที่หัวเตียงของตัวเอง ที่หัวเตียงของคุณยิ้มเขาจะมีเหรียญบาทวางเอาไว้อยู่ครับนั่นแหละครับหลังจากนั้นคุณยิ้มเองก็ร่ายยาวเลยเขาเล่าว่าเตียงเก่าเนี่ยบางทีมันอาจจะมีอย่างโน้นอย่างนี้แล้วเขาก็แนะนำคุณน้ำตาลว่าให้กันเอาไว้ดีกว่าแก้ซึ่งคุณน้ำตาลเองก็ไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับคุณผู้ฟังแต่การที่มาลองอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีอะไรเสียหายใช่ไหมล่ะครับแค่เอาเหรียญมาวางไว้ที่หัวเตียงเองในคืนวันนั้นคุณน้ำตาลก็เลยเอาเหรียญสิบวางเอาไว้เหรียญหนึ่งแล้วก็อธิษฐานซื้อเตียงก่อนนอนตามคำที่เพื่อนเขาแนะนำแล้วก็ในคืนวันเดียวกันนั้นนั่นแหละครับมันเป็นคืนที่หลอนที่สุดในชีวิตคุณน้ำตาลเลยเพราะว่าในช่วงกลางดึกของคืนวันนั้น ในระหว่างที่คุณน้ำตาลนอนหลับตัวเขาเองก็เพิ่งรู้ในวันนั้นนั่นแหละครับว่าความรู้สึกของคนโดนผีอำกับความรู้สึกที่เขาบอกกันว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าในตอนนั้นคุณน้ำตาลเขารู้สึกตัวนะครับเพียงแต่ว่าเขาขยับตัวไม่ได้และคุณน้ำตาลก็ลืมตาดูได้เพียงแค่ครึ่งเดียว และการลืมตาที่ว่านี้เนี่ยมันเป็นการลืมตาที่เห็นภาพตรงหน้ามัวมากๆเหมือนกับว่าภาพมันเบลอๆวิ้งๆเหมือนตอนที่เขาไม่ได้ใส่แว่นคุณผู้ฟังที่สายตาสั้นสองร้อยหรือสามร้อยบวกลบเนี่ยน่าจะเข้าใจดี อารมณ์ประมาณนั้นเลยครับเพียงแต่ว่าคุณน้ำตาลเขาบอกว่าภาพที่เห็นเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าแค่นั้นเองความเบลอประมาณคนไม่ได้ใส่แว่นแต่ภาพมันอยู่ตรงหน้า ซึ่งไอ้สิ่งที่คุณน้ำตาลเห็นในตอนนั้นก็คือมันมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาหัวโล้นโล้นแบบแทบจะไม่มีเส้นผมบนหัวเลยเขามีเพียงแค่ไรผมบางๆที่อยู่ข้างกกหูของเขาแค่นั้นและที่สำคัญเลยคืออะไรรู้ไหมครับผู้หญิงคนที่คุณน้ำตาลเห็นน่ะเขากำลังนั่งค่อมตัวคุณน้ำตาลอยู่บนเตียงแล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็หยิบผมของคุณน้ำตาลมาใส่ปากแล้วก็เคี้ยวผมของคุณน้ำตาล เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเหมือนเขาเคี้ยวหมากเคี้ยวเสร็จเขาก็ถุยทิ้งแล้วก็เอื้อมมือไปหยิบผมอีกกำหนึ่งของคุณน้ำตาลมาเคี้ยวแล้วก็ถุยอีกเหมือนกับว่าเขากำลังพยายามกินผมคุณน้ำตาล ภาพในตอนนั้นที่ตัวเขาเห็นเนี่ยคือมันเป็นภาพที่หลอนที่สุดเป็นภาพที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตเลยใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นเขาดูจริงจังมากๆเขาขมวดคิ้วแล้วก็เคี้ยวเส้นผมของคุณน้ำตาลแล้วก็กัดแล้วก็ดึงเส้นผมเหมือนกับว่าเขากำลังเคี้ยวเนื้อหมูเหนียวๆอะไรทำนองนั้นคุณน้ำตาลเองในตอนนั้นที่กำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นก็ทำอะไรไม่ถูกเลยกลัวจนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยน้ำตาไหลอาบหน้าไปหมดสักแป๊บหนึ่งคุณผู้ฟังตัวคุณน้ำตาลเองก็คิดขึ้นได้คิดได้ว่าตัวเองวางเหรียญซื้อเตียงเอาไว้นี่นาเหรียญซื้อเตียงเนี่ยน่าจะช่วยได้ ซึ่งพอคุณน้ำตาลคิดได้แบบนั้น ผู้หญิงตรงหน้าอยู่ๆเขาก็หยุดนิ่งไปเลย หยุดเคี้ยวเส้นผมและดวงตาของเขาก็เบิกโพลงขึ้น เหมือนกับว่าเขาเห็นเหรียญที่หัวเตียงคุณน้ำตาล ซึ่งไม่นานหลังจากนั้น ไม่กี่วินาทีที่เขาหยุดนิ่งไป ผู้หญิงคนนั้นเขาก็เอื้อมมือไปหยิบเหรียญที่หัวเตียงที่คุณน้ำตาลวางซื้อเตียงเอาไว้ขึ้นมาดู คุณน้ำตาลเห็นผู้หญิงคนนั้นเขาจ้องมองไปที่เหรียญแล้วก็พลิกเหรียญไปพลิกเหรียญมา แต่จนท้ายที่สุดผู้หญิงคนนั้นก็โยนเหรียญซื้อเตียงของคุณน้ำตาลทิ้งไป แล้วก็เคี้ยวผมของคุณน้ำตาลต่อ ในคืนนั้นตัวคุณน้ำตาลเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าสติของตัวเองเนี่ยมันดับวูบไปตอนไหน เพราะว่ากว่าเขาจะรู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือคุณยิ้มมาปลุกคุณน้ำตาลแล้ว คุณยิ้มเขาปลุกแล้วก็ถามคุณน้ำตาลว่าไม่ไปมอเหรอวันนี้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันสายแล้วนะ พอเพื่อนปลุกแบบนั้นครับ ตัวเขาก็เลยมีความรู้สึกกลับมาที่ตัวเองอีกครั้ง แล้วในตอนที่ตื่นเนี่ยคุณผู้ฟัง ตัวคุณน้ำตาลเองก็ถึงรู้ว่าฝันที่ตัวเองฝันว่าโดนเคี้ยวผมมันน่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะว่าหมอนของคุณน้ำตาลเนี่ยมันเปียกไปด้วยน้ำตา แถมเส้นผมบนหัวมันก็แหว่งเพิ่มด้วย มันมีเมือกเหนียวๆติดอยู่ที่ผมเหมือนครั้งก่อนที่ผมเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้เลยครับ ตรงนี้ครับคุณผู้ฟังผมอธิบายเพิ่มนิดนึงเนาะ คือคุณน้ำตาลเขาบอกว่าผมมันแหว่งแบบเห็นได้ชัด แต่มันก็ไม่ได้แหว่งเหมือนกับว่าผมถูกเอากรรไกรมาตัดเป็นกระจุกแบบนั้นนะครับ หากมองด้วยตาเปล่ามันก็จะเห็นว่าผมบนหัวบางช่วงมันจะขาดกลางเส้น แล้วก็ขาดไม่สม่ำเสมอเหมือนโดนอะไรแทะมากกว่าโดนของมีคมตัด ซึ่งในตอนที่ตัวคุณน้ำตาลตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย ตัวเขาเองก็รีบวิ่งไปกอดเพื่อนเลย บอกเพื่อนไปว่าเหรียญซื้อเตียงเนี่ยมันน่าจะไม่ได้ผลนะ เพราะว่าพอคุณน้ำตาลหันไปมองที่หัวเตียงอีกครั้ง เหรียญที่เขาซื้อเตียงมันก็ไม่ได้อยู่ที่หัวเตียงแล้ว แล้วคุณน้ำตาลก็มาเจอเหรียญตัวเองที่วางซื้อเตียงอีกทีหนึ่งก็คือเห็นเหรียญมันกระเด็นไปหน้าห้องน้ำ และเหรียญนั้นมันก็กระเด็นไปตรงนั้นได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน คือเหมือนในฝันเปียบเลยครับ ฝันที่ผู้หญิงหัวล้านคนนั้นเขาโยนเหรียญซื้อเตียงของคุณน้ำตาลทิ้ง และหลังจากวันนั้นคุณน้ำตาลเองก็ไม่กล้านอนที่หออีกเลยครับ ตัวเขาบอกแม่ไปว่าที่หอเนี่ยหนูเยอะมาก แล้วก็โชว์ผมบนหัวให้แม่ดู คือตัวเขาบอกแม่ไปเป็นในครับว่าตัวเองโดนหนูแทะผม แต่ความจริงแล้วก็คือคุณน้ำตาลเองไม่กล้าบอกผู้ปกครองครับว่าตัวเองเจอผี เพราะว่าพ่อกับแม่คุณน้ำตาลเป็นคนยุคใหม่ครับคุณผู้ฟัง ทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้ว โดยเฉพาะพ่อของคุณน้ำตาล เพราะว่าพ่อของคุณน้ำตาลเขานับถือคริสต์ พ่อคุณน้ำตาลนี่ยิ่งหนักเลย พ่อเขาไม่กลัวผีแล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าผีมีจริง และหลังจากเรื่องราวนี้ครับคุณน้ำตาลเองก็เลยจำเป็นจะต้องย้ายออกจากหอพักโดยปริยายทำให้คุณยิ้มต้องอยู่หอพักคนเดียวเลยโดยที่ก่อนที่คุณน้ำตาลเขาจะออกเขาก็ถามคุณยิ้มนะครับว่าตัวเขาอยู่ได้ไหมถ้าคุณยิ้มอยู่ไม่ได้คุณน้ำตาลเองก็จะทนอยู่ต่อแต่ว่าตัวเขาจะไปทำเรื่องขอเปลี่ยนเตียงในหอพักก่อน ซึ่งคุณยิ้มเขาก็บอกนะครับว่าเขาอยู่ได้อยู่ได้แบบสบายมากเลยเพราะว่าปกติเขาก็อยู่บ้านคนเดียวอยู่แล้วและตัวคุณยิ้มเองก็ไม่ได้กลัวเรื่องอะไรพวกนี้มากมายนัก และหลังจากนั้นครับคุณผู้ฟังรู้สึกว่าน่าจะประมาณสองปีตอนนั้นเนี่ยคุณน้ำตาลอยู่ชั้นปีสามใกล้จะขึ้นปีสี่แล้วและตัวคุณน้ำตาลเองก็มาเจอคุณยิ้มอีกทีนึงในตอนที่มหาวิทยาลัยมีกิจกรรมใหญ่ประจำปี แต่ความจริงแล้วทั้งสองคนก็เจอกันมาโดยตลอดนะครับเพียงแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาจะคุยกันมากนักเนื่องจากคุณน้ำตาลกับคุณยิ้มเรียนกันคนละคณะกันตึกที่เรียนก็อยู่คนละมุมมหาลัยเลยแต่พอมาเจอกันที่งานกิจกรรมใหญ่ของมหาลัยแบบนี้คุณยิ้มเขาก็เลยเล่าให้คุณน้ำตาลฟังว่าหลังจากที่คุณน้ำตาลออกจากหอพักไปมันก็มีนะครับมีรุ่นน้องย้ายเข้ามาอยู่ที่หอในแล้วก็ได้มาอยู่ห้องพักห้องเดียวกันกับคุณยิ้มแถมน้องคนนั้นก็ยังได้นอนเตียงเตียงเดียวกันกับที่คุณน้ำตาลเคยนอนด้วย และคุณยิ้มก็บอกครับว่าน้องคนนั้นก็อยู่ได้ไม่นานเหมือนกันเพราะว่าน้องเขาบอกว่ากลางคืนเนี่ยตัวเขาจะรู้สึกว่าเตียงมันสั่นๆแถมน้องคนนั้นเขาก็ยังมีความรู้สึกว่ามันมีคนมานอนเบียดที่ข้างเตียงเขาทุกคืน และสิ่งหนึ่งที่น้องเขาเจอเหมือนคุณยิ้มคืออะไรรู้ไหมครับคือน้องนักศึกษาปีหนึ่งคนนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวเขาเจ็บหนังหัวเหมือนกับว่ามีใครมาดึงผมเขาทุกคืนเลย และนี่แหละครับมันก็คือเหตุผลที่ทำให้น้องปีหนึ่งคนนั้นอยู่หอในไม่ได้ แต่ว่าหลังจากนั้นครับทางมหาลัยเขาก็เปลี่ยนเตียงให้นะเพราะว่าคุณยิ้มเนี่ยแหละเป็นคนไปแจ้งกับมหาลัยว่าเตียงมันชำรุดเตียงมันเก่ามันมีแต่สนิมเวลานอนพลิกตัวแล้วมันจะเสียงดังทางมหาลัยเขาเห็นว่าสมควรมั้งครับเขาก็เลยเปลี่ยนเตียงให้และหลังจากที่เปลี่ยนเตียงไปแล้วมันก็ไม่เคยมีนักศึกษาคนไหนฝันร้ายไม่เคยมีนักศึกษาคนไหนมีปัญหากับเตียงใหม่ในหอพักห้องนั้นอีกเลย และทั้งหมดนี้เนี่ยแหละครับมันก็คือเรื่องหลอนเรื่องแรกแล้วก็เรื่องเดียวในชีวิตของคุณน้ำตาลมันเป็นประสบการณ์หลอนที่สอนให้คุณน้ำตาลได้รู้ว่าบางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปรบหลู่ใครอะไรเหมือนในหนังหรอกเพราะว่าผีที่คุณน้ำตาลเขาเจอแค่เขานอนหลับปกติผียังมาหลอกได้เลยผีมาหลอกแถมยังทำให้คุณน้ำตาลผมแหว่งอีกต่างหาก ก่อนจะเข้าเรื่องผีในเรื่องราวนี้นะครับคุณผู้ฟังผมไปหาข้อมูลมาแล้วจริงๆมันเป็นโรคโรคหนึ่งนะทางจิตวิทยาเนี่ยเหมือนเป็นผู้ป่วยโรคจิตเนาะเขาเรียกว่าโรคกินผมหรือว่าโรคดึงผมเนี่ยแหละครับคือผู้ป่วยครับคุณผู้ฟังมันจะเป็นโรคทางจิตอย่างหนึ่งคือเขาจะชอบดึงผมตัวเองคนที่มีอาการหนักมากๆเนี่ยเขาก็จะดึงมาแล้วก็รับประทานผมตัวเองเลยไม่รู้เหมือนกันว่าผมมันเป็นตาแซบอะไรทำไมถึงต้องกินผมด้วย อย่างว่าแหละครับมันคือโรคทางจิตเนาะคุณผู้ฟังเขาก็เลยแบบอาจจะไม่รู้ตัวหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจส่วนเรื่องผีกับเรื่องการซื้อเตียงของคุณน้ำตาลเนี่ยต้องบอกว่าการซื้อเตียงบางทีมันใช้ไม่ได้กับทุกที่นะมันอาจจะเป็นความเชื่อที่ทำแล้วสบายใจมากกว่าครับหรือว่าบางที่อาจจะใช้ได้ผลก็เป็นไปได้แต่สำหรับเตียงเตียงนี้ของคุณน้ำตาลเนี่ยมันน่าจะใช้ไม่ได้ครับเพราะว่าผีที่อยู่ที่เตียงนั้นหรือว่าผีเจ้าของเตียงเนี่ยเขาดันเป็นผีโรคจิตเป็นผีจิตเวชที่ป่วยจิตเวชอะไรทำนองนั้นครับผมเคยอ่านมาแล้วก็เคยได้ยินแบบนี้นะคุณผู้ฟังคือตอนที่เราเป็นมนุษย์เราเป็นคนยังไงเนี่ยตอนที่เป็นผีไปแล้วหรือว่าละสังขารละร่างกายของโลกมนุษย์ใบนี้ไปแล้วเนี่ยเรานิสัยยังไงเราเป็นวิญญาณเราก็จะนิสัยอะไรทำนองนั้นนั่นแหละครับทางพุทธศาสนาเขาจะเรียกว่าสัญญานะคุณผู้ฟังไม่ใช่คำมั่นสัญญานะสัญญาในทางพุทธศาสนาเนี่ยมันจะแปลว่าความจำได้หมายรู้ครับถ้าพูดให้ลึกซึ้งกว่านั้นอีกมันจะยาวเอาเป็นว่ามันคือคล้ายๆกับความเคยชินนั่นแหละครับเรานิสัยยังไงเคยชินเป็นคนยังไงตายไปแล้วก็เป็นคนทำนองนั้นนั่นแหละและกว่าจะละสัญญาตรงนี้ได้นะคุณผู้ฟังมันอาจจะต้องใช้เวลายาวนานหลายภพหลายชาติผมเคยอ่านมามันเป็นธรรมะบทหนึ่งแม้แต่พระอัครสาวกของพระพุทธเจ้านะครับอย่างหลวงพ่อพระสารีบุตรเนาะท่านเองยังละสัญญาของท่านได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะมันมีเรื่องอยู่เรื่องนึงผมไม่แน่ใจว่าอยู่ในอีสปเรื่องไหนหรือว่ามันอยู่ในคาถาเรื่องไหนเนี่ยแหละคือพระสารีบุตรท่านเนี่ยเวลาจะเดินท่านจะกระโดดไปกระโดดมาเหมือนลิงเนาะแล้วก็มีพระในพระพุทธศาสนาเนี่ยแหละไปฟ้องพระพุทธเจ้าบอกว่าพระอัครสาวกของท่านเนี่ยทำท่าทางแบบไม่เรียบร้อยเลยพระพุทธเจ้าท่านก็เลยตอบพระสงฆ์รูปนั้นที่ฟ้องไปว่าพระสารีบุตรเนี่ยท่านเคยเป็นลิงมาก่อนคือท่านยังติดสัญญาของท่านเดิมๆก็คือความเคยชินเดิมๆของท่านครั้งที่ท่านเคยเกิดเป็นลิงนั่นแหละครับพอเกิดเป็นมนุษย์ท่านก็ยังละสัญญาหรือว่าความเคยชินตรงนี้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านก็เลยมีกิริยาท่าทางที่บางทีเนี่ยมันดูไม่ค่อยสุภาพเรียบร้อยและพระพุทธองค์ท่านก็ยังบอกอีกนะครับว่าคนที่จะละสัญญาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแบบไม่ติดชาติเก่าๆมาเลยมีเพียงแค่อย่างเดียวหรือว่ามีเพียงแค่องค์เดียวนั่นก็คือพระพุทธองค์องค์เดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นครับคนอย่างเราเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเลยคุณผู้ฟังเราจะเคยได้ยินว่าเราเป็นคนยังไงชาติต่อๆไปเราก็จะเป็นคนทำนองนั้นเหมือนกันผมคิดว่าทำนองนั้นนั่นแหละครับ บ่นมาซะยืดยาวครับคลิปวิดีโอนี้แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณน้ำตาลคุณคิดเห็นแบบเดียวกันกับที่ผมอธิบายให้คุณฟังหรือเปล่าคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วยแถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลยสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ